สวัสดีครับพี่น้องผม ก็สวัสดีวันที่ 21 มีนาคมนะครับผมในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งครับผมครับ พบเจอกันเหมือนเดิมครับผมในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับกับพานผลนะครับคนเดิมนะครับผมออกมาหาผึ้งหามิ้มอีกเหมือนเดิมแล้วครับผมครับเอาไปขายสร้างรายได้เนาะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับผมครับ ก็เหมือนจะมาเจอแล้วแหละรังนึงพี่น้องเห็นแม่มันบินลงแต่ยังไม่เห็นรังนะแต่มั่นใจครับผมครับนะ ว่ามีรังแน่นอน ก็เป็นวิธีหาผึ้งอีกวิธีนึงแหละพี่น้องถ้าเจอสภาพป่าที่มันรกๆแบบนี้แบบคล้ายๆกับว่าเรามองไม่เห็นข้างในนะครับผมเราใช้วิธียืนนิ่งๆครับผมแล้วก็ดูตัวแม่นะครับ มันจะมีแม่บินลงนี่ตรงนี้เมื่อกี้บินลงแวบแวบครับผมครับแต่ผมยังไม่เห็นรังคงต้องบุกเข้าไปอีกสักหน่อยนะแป๊บนึงครับ มันเป็นคูน้ำครับผม ลึกนะเนี่ย โอ้นั่นไงเห็นละ จริงๆครับผึ้งห้อยโคงครับผมไม่ใหญ่ครับผมครับ มันเป็นเหมืองด้วยพี่น้อง ผมตกเหมืองแท้ ไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างล่างแหละไม่รู้อะ โอ้ นี่ครับ ผึ้งห้อยโคงมีน้ำไหมเนาะ เดี๋ยวไปรีดน้ำครับผม เอาหมดแล้วครับ ขอไปรีดน้ำครับโอ้รังอ่อนอยู่รังขาวอยู่ครับผม หอยโขงก็เอาครับ ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็รีดน้ำครับ ทำไวเลยครับผม มีน้ำอยู่ครับ ดับทูบเลยครับผม ทูบนี่ไม่อันตรายนะครับไม่ ดับขยีไปก็ต้นไม้อย่างนี้เลยนะครับ มันเป็นฐานที่ดับไวครับผม เก็บไว้ไปใช้ต่อครับ ใส่ยาม ผีเสื้อกลางคืนครับ ตกใจหมด เข <coughs> ย่าเลยครับผึ้งรังหน่อยมันง่าย ผึ้งรังใหญ่เขย่าไม่ออกครับต้องเคลียร์ นี่ครับ <laughs> ได้นิดนึงไปเติมขวดเต็มแน่นอนครับผม เอาละขอลังด้วยครับผมครับ ไปออกกันครับ ขับรถผ่านมาเห็นตัวแม่บินเขาพุ่มนี้แล้วครับพี่น้อง โอ้ยต้องมีรังแน่นอนแต่จะกี่ใหญ่กี่น้อย นี่มันบินเข้าไปห้องนี่ฟืบฟืบนี่นะ ครับบินเข้าเรื่อยๆครับผมบินเข้าทีอยู่ แต่ยังไม่เห็นรังครับ อยู่ตรงไหนเนาะ ผมคอยหนาครับ ยังไม่เห็นเฉยพี่น้องคิดดู เฮ้ย แป๊บนึงเด้อ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วรังมันอยู่ตรงนี้ครับผม มันบินเข่าหนุนแต่มันโค้งลงครับรังอยู่นี่ ได้ทางดูครับถึงได้เห็นครับหนามาก นี่ครับข้อดีของการสังเกตเมฆครับผมบางทีเรามามองดูด้วยตาเปล่าเฉยๆนี่ ไม่เห็นนะครับผมครับรังผึ้งมันอยู่แอบดีมากเลยมันอยู่ตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเห็นกันชัดๆเนาะ แหมดูมันอยู่ดู โอ้ยแก่แล้วครับ แต่น้ำปิดตาครับผมแป๊บนึงนะพี่น้องได้เห็นชัดๆ ใครจะมาเห็นมันครับแบบนี้ทำไมดูตัวแม่ เอาละแป๊บนึงนะขอทางพี่น้องเห็นชัดๆแป๊บนึงโอ้รังผึ้งขนาดกลางครับผมครับไม่ใหญ่ดอก นี่ครับอยู่กิ่งนี่กิ่งตาย กิ่งคอนมันจำครับผมต้องยกกิ่งใหญ่มาเลย เดี๋ยวพี่น้องจะยกออกมาละ นี่ครับ ยังง่ายดี <laughs> นี่ เดี๋ยวจะตัดโดนตัวมันครับ ได้แล้วพี่น้อง น้ำดีอยู่ครับผมแต่รังไม่ใหญ่ โอเคครับรังสองเรียบร้อย ไปกันต่อครับ เจออีกรังนึงพี่น้องถัดมาไม่ไกลครับผมเห็นแม่บินเข่าอีกแล้วครับผม โอ้วันนี้ได้ผึ้งแต่การดูตัวด้วยครับนี่ ดูตัวบินเข่าพุ่มครับ นะครับเห็นแม่บินเงียบเข่าเงียบเข่าครับผมมองไปเห็นรังเลยครับรังใหญ่ครับรังนี้หัวน้ำสุดยอด ใช้คำว่าโอ้แม่เจ้าได้เลย เดี๋ยวข้ามคลองโอ้ข้ามไม่ได้ตรง โยนไปฝั่งนู้นครับผมเดี๋ยวเข้ามาทางไร่มันครับ แต่โอ้แม่เจ้าได้เลยรังนี่ จริงๆหัวน้ำนี่แบบยังไง โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีนึงไม่ได้ขี้โม้ สุดยอดเลย ลุยครับ ผึ้งอยู่ตัวนาเรานี่แหละ เดี๋ยวได้เห็นชัดๆครับ โอ้เสียงช้าเลยพี่น้อง โอ้ยก่อนหัวหน้าแม่เจ้าผึ้งอะไรน่ะ แต่ตีมากับหินรังนี่แหละครับมันใหญ่จริงๆนี่น่ะ คอยดูเด้อพี่น้องไม่เชื่อ พอเป็นลูกมะพร้าวครับ โอเวอร์เนาะ <laughs> ลูกมะพร้าวแต่มันจริงๆพี่น้องคอยดูนั่นเห็นหรือยังนั่น เดี๋ยวได้มุมกล้องเป็นไง โอ้ดีครับผม พี่น้องดู ปาด เห็นแล้วเนาะเชื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นลูกมะพร้าว โอ้นี่มันบักพร้าวน้ำหอม <laughs> โอ้ย คักรังนี่คักพี่น้องเอ้ย ผึ้งอ้วนผึ้งอ้วน ต้องทำดีๆครับรังนี้ดีไม่ดี รังเหนียวกลับไปไว้บ้านก่อนแล้วครับนี่ นำพาไปได้นี่คือกีแตกพังแน่นอน แล้วมันปิดตาทุกรูนะพี่น้อง ปิดทุกรูนะ ไม่ คักจริงๆจะตัดคอแล้วนะ โอ้แม่เจ้า จะตัดคอแล้วนะ โอ้ เป็นกิโลมั้งเนี่ย มีกิ่งในติดโอ้ยติดแม่เกือบแตกไป โอ้ แม่เจ้า โอ้ดูพี่น้อง มันอ้วนไหมล่ะ มันอ้วนขนาดไหนดู เปิด แต่รังนี่ทรงเก่าไปหน่อยครับ โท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  ผึ่งไหม เอาเขี่ยเด้อ ผึ่งหัวน้ำนี่เนี่ย ไม่ รังนี่ไม่ใช่ได้มอเป็นขวดนี่พี่น้อง ไปออก ดับทูบไปเอาต่อครับ ไปเดินไปหลดครับผม หักแม่นจริงๆรังนี่ โอ้ได้วางเงียวพี่น้องมันมีกิ่งคอนยัง น้ำไม่แตะ ก็ตะขอบตะกร้าครับผม โอเคเลยครับ เอาสองรังมาใส่ครับผม แต่ยังไงก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ เสียดายผึ้งครับแบกไปก็เละหมดครับผมไม่สวยเนาะ สุดยอดครับผม พี่น้องครับ ลูกมะพร้าวครับ ครับพี่น้องครับก็พอดีผ่านมาร้านกาแฟเขาจะเอาผึ้งครับผม ยังกลับไม่ถึงบ้านเลยครับนะครับร้านกาแฟ บายบ้านครูยุครับผม แฟนผมก็นั่งอยู่นี่ครับพี่น้องลูกค้าประจำ <laughs> นี่ได้ผึ้งรังใหญ่มาครับเมื่อวานนี้ก็ขายให้ครูยุนี่แหละครับผึ้งรังใหญ่ ครูยุรับซื้อไม่อั้นใช่ไหม ไหนเราไปไหนเราเจ้าของร้าน
กำลังทำกาแฟอยู่
โอ้ ให้ครูยุรังนี้200รับไหมครับ รังใหญ่มากนะลูกเท่าลูกมะพร้าวเลยนะ
เมื่อกี้ก็เอาเลยล่ะ
นั่นเลย เมื่อวานก็ซื้อไป250 <laughs> เอาอีกไหมจริงๆเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวเอามาโชว์เดี๋ยวมาโชว์
ตอนนี้ที่ร้าน ใช้แต่น้ำผึ้งพันผลนี่แหละ confirm
โอ้โหน้ำผึ้งแท้จากพานผลครับผมครับ
ไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะ
นะครับนี่ครับ
เมนูไม่บวกเพิ่มด้วย
Coffee by บ้านคุยุครับผมอยู่ที่หนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากครับนครราชสีมานี่ครับผมมีพนักงานสาวเสิร์ฟด้วย <laughs>
ลีน่าหนูมาดูไหม
เดี๋ยวนะเบาๆนะพังนะ รังใหญ่มาก
มีตัวผึ้งด้วย
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาออกให้ไหมแป๊บหนึ่งนะ คุยุ ดูนี่
ไอ้แหละ
อ้าวสุดยอดนะเอ้า
เปลี่ย นรังเมื่อกี้
<laughs> ใหญ่ไหม
เออนี่หัวน้ำอย่างเยอะเลยอ่ะ
สุด
เออ
ไหนน่ากลัว
ยอดลูกมะพร้าวอ่ะเอ้าถือโอ้โหอย่าตกนะอย่าตกนะ
อันนี้
ผึ้งน้องผึ้ง
ใช่อันนี้พันผลแถม
เอาหัวน้องลีน่าเลยเนี่ย
<laughs> อู้แต่รังใหญ่จริงๆนะ
เออใช่
รังมันไม่เท่าไรแต่หัวหน้ามันสุดยอดจริงๆสนใจไหมครับ
อันนี้เท่าไหร่
กันเองกับสัก500แหละ
อ้าวตลกแล้ว
<laughs>
ล้อเล่น ขอคิดก่อน
อืม
มันได้เป็นขวดเลยนะน่ะ แต่ขายก็ขวด400เนาะ
อืม
กันเองเอา250
จะเป็นพันแล้วเนี่ยค่าน้ำผึ้ง
แต่ว่าหัวหน้ามันใหญ่จริงนะ
อืม
จริงได้เป็นขวดเลยแหละนี่แหละ
อะไรนะ
ดูดิ
โอเคครับพี่น้องครับครูยุเอาแท้แหละ
เอาไปแล้วนะ
นะครับดูอ่ะพี่น้อง ลูกมะพร้าวชัดๆครับผม
ส่งถึงที่
นี่ไหนไหนไหนโอ้โห
confirm เมนูน้ำผึ้ง
สุดยอดครับ
อุ้ยแต่ละว่ารังนี้
ลังน้อยลังนี้โดนเมียผมพ่นเลยครับผมครับ
แต่รังนี้สวยนะ
คือจะกินไหมเหรอ
อืม
ให้ครับผม
นี่น่ากินไหมหนู
กินอุ้ยระวังพี่ก่อน
นี่ครับโชว์กินผึ้งสดโดยครูคนสวยครับผมครับ
อืม
เอากินลังมานั่นนึกว่าจะกินหัวหน้า
กินรังมันอีกแล้ว
แฟนผมชอบกินรังผึ้งครับเหมือนที่ผมกล่าวมาในคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ที่มันผ่านมาแล้วครับคือชอบกินรังเฉยครับ
นั่นแหละ
เป็นหนูชอบกินน้ำ
หนูกินไหมล่ะ
เดี๋ยวหนูเอาตะกร้าไปวางไว้ที่อื่น
เอาเลยครับ
สดสด
อ๋อมโอ้กินแล้วจะดุครับผมครับ
Confirm เยอะไม่เยอะ
ขอกินหน่อย
เหมือนกับครูยุก็ซื้อมาเมื่อวานครับผมลังหนึ่ง อุดหนุนกันเรื่อยๆแหละครับผม โอ้เคยกินสักทียังหนู
กินเลย
เอ๊ะ
เคี่ยวไปเลย
มันเหมือนน้ำนมไหม
อืม
อืม
อร่อยไหม
อืม
เนี่ยเอาน้ำมันค่ะเนี่ย
อืม <laughs> เอาเลยกินเลยค่ะ
นี่เอาเนี่ย
รังอ่อนขาวสวยกำลังกินเลย
เห็นไหมนี่ ของแท้ของแท้
นี่ครับครูยุอยากนำเสนออีกแล้วพี่น้อง
หวานไหม
ไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะเมนูน้ำผึ้งอ่ะ
ครับไม่มีบวกเพิ่มครับผมครับนี่เจ้าของร้านครับผมครับอันนี้ลูกจ้างครับ
ไม่บวกเพิ่ม อ่า ไม่ได้ลูกจ้างถูกต้อง อืม
นี่ครับที่อุดหนุนกันมาตลอดเมื่อวานนี่อันนี้ผึ้งเมื่อวานของพานไก่นะ
อ่า
ของพานไก่ครับสามลังเลยเมื่อวานผมได้ลังเดียว
ยกอันนั้นมัน
<laughs> เอาไปเก็บจ้ะ
อืมหนูนี่ตั้ง
กินเลยค่ะเอาเลยลูก
เอาเมนูอะไรดีอันส่ง โอ้โห
โอ้เดี๋ยวนะขอสั่งเมนู
เฮ้ยมันต่อยมาบน
พอดีผมไม่ทานกาแฟผมเอาเป็นเครื่องดื่ม
ใส่น้ำลองน้ำผึ้งตัวเองไหม
เป็นเมนูแบบไหนน้ำผึ้ง
อ่า มะนาวน้ำผึ้งโซดาอร่อย
อ๋อโอเคเอานั่นแหละตามนั่นเลยขอหวานหวานเปรี้ยวๆนั่นแหละขอสดชื่นหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนี่
น้ำผึ้งโซดามะนาวใช่
ชิมฝีมือก่อน ใช่ใช่
นี่อันเนี้ยมันอร่อยนี่มันอร่อย
<laughs> โซดาน้ำผึ้งมะนาวโอเคครับผมครับ
แม่กินไหม
แก้วเท่าไหร่นะครูเยอะ
25 บาท
ดูราคา25 บาทเองพี่น้องนะ ละแวกนี้สั่งได้ครับผมครับแต่ถ้าแวะมาก็แวะมาอุดหนุนได้ครับอยู่พิกัดอยู่ที่ ตำบลหนองตะไคร่อำเภอหนองบุญมากนครศรีมาครับผม โอลีน่าอร่อยเยอะเลย นี่ลูกกินนี่เขาเรียกเกสรมันลูก นี่ก็อร่อยนะ นั่นแหละค่ะ โอ้ สาวต่างประเทศก็กินผึ้งเป็นด้วยนี่
เฮ้ยอันนี้มันเป็นสีส้มๆมันเก็บอันเกสรอยู่
<laughs> อ๋อตัวอ่อนมันลูกไม่เป็นไรหรอก ได้มาแล้วครับเครื่องดื่มกับผมชื่นใจครับเย็นหวานหอมชื่นใจ หวานนมเปรี้ยวครับเมนู มะนาวน้ำผึ้งโซดาบายบ้านคุยุครับผมเนาะ25 บาทครับพี่น้องโอ้ยราคาโอเคมากเลย ก็เดี๋ยวพักเหนื่อยกันสักครู่กับผมครับเนาะเดี๋ยวออกไปหาผึ้งกันต่อครับผมครับกว่าจะกลับบ้านแล้วไม่ต้องกลับแล้วล่ะครับ ตะกร้าวางอะไรที่นี่ไปต่อได้เลยครับผม ออกมาหากันต่อครับพี่น้องเคลียร์ตะกร้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ หาละแวกเก่านี่แหละครับ วันนี้หาอยู่แถวนี้แหละครับ ไปดูกันว่าจะได้อีกไหมครับผม เจอแล้วครับพี่น้องหัวน้ำสวยๆเลยครับผึ้งขนาดกลางครับแต่หัวน้ำ ว้าว <laughs> นะครับ อยู่บนกอไม้ไผ่ครับผม เจอจนได้ครับหลังจากหามาสักพักนะ เดี๋ยวลุยเลยครับผม โอ้รังอ่อนขาวสวยครับพี่น้องหัวน้ำก็อุ้มๆครับแต่จักปิดตาแม่ขึ้นไปดูครับผม ทางสักครู่นะครับ อู้นี่กิ่งคอนมันตัวนี้สวยแล้วผมไปยึดเอากิ่งคอนมัน หัวน้ำแตกโจ้ย เดี๋ยว รีบครับรีบ กิ่งคอนมันโอ้ยน้ำแตกโจ้ยพี่น้องผม ดึงลำมันขึ้นมามันดันเป็นลำที่มันกิ่งคอนมันพอดี โอ้ยเสียหายเสียหาย ลืมมองครับ เสียดายเสียดายโอ้ยน้ำอย่างดี เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อทางก่อนหน่วงน้ำไหลมาตามลำเลยโอ้เสียดายครับผม นี่ครับโอ้ย กิ่งมันหนีบเลยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย มันหนีบพอดีเลย ตัดคอนไปครับเอาไม่ได้ดีครับรังนี่ ไม่ตกครับมันโดนหนีไปเอาละ เยี่ยมเลย เอาละ พี่น้อง น้ำยังดีแหว่งไปนิดนึงไม่มากตรงเนาะพอได้อยู่ ก็เออ โอเคครับไม่แย่เท่าไร พอได้อยู่ เนี่ยเราไม่ไผ่ไปหนีบตรงนี้พี่น้องเอ้ยหนีบนี่บับ เขาให้ น้ำไหลลงจากเลย น้ำดีดีครับผม เนาะ โจด เอาละครับไปตะกร้าครับผม วันนี้พอแล้วละพี่น้องก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงก็กลับแล้วครับเพราะว่าร้อนเหลือเกินครับผมโคราชหนองบุญมากบ้านผมช่วง 3-4 วันมานี่เหมือนพายุมันจะเข้าแล้วครับร้อนนะจนเหงื่อไหลไข้ย่อยพี่น้องเอ้ย น้ำมดขวดเลยครับผมนะกลับบ้านเลยครับผมแค่นี้ก็พอแล้วเนาะวันนี้นะครับ ออกมาหารอบเย็นครับพี่น้อง จุดประสงค์ก็คือออกมาหาน้ำผึ้งไปเติมขวดที่มันใกล้จะเต็มนะครับให้มันเต็มครับผม หาผึ้งโดยซิกเซนนี่เลยพี่น้องมาจอดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับผม นะ ผมคิดว่า ตรงนี้มันจะต้องมันหนามีเรียกว่ามันหนามีดีกว่ามันมีจริงๆครับผม เห็น แม่ลายๆแต่ไม่รู้ว่ารังใหญ่ไหมนะ นู่นอยู่นู่น ข้างล่างนู่นครับผม ผมขอเจาะเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูกันชัดๆอีกทีนึงนะเหมือนจะรังใหญ่นะ ลมฝนเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง กะมาหาผึ้งหอยโข่งรังหน่อยๆไปเติมขวดนั้นให้เต็มวะเด้ เลยมาเหมือนจะมาเจอผึ้งรังงามคันครับ คอยดูดู เดี๋ยวลุยกันครับผม ว่างามแค่ไหน นั่นบ่แม่นผึ้งน้อยสำเด้พี่น้องเอ้ย ผึ้งงามเลยแหละ หัวน้ำปิดตาเต็มเปรี้ยครับ นี่ครับผมหมานอีกแล้วครับผม คนหมานเนาะครับเนาะ รีบครับผม ลมฝนบัดมันจะมาก็บุมบัมบุมบัมเลยครับพายุฤดูร้อนครับผม โอเคครับเรียบร้อย ดูเอาพี่น้องดูเอา มาหาแป๊บเดียวจอดรถครั้งแรกก็ได้เลยครับ ลมฝนมาพอดี โอ้ยรังนี่คือจะไม่ได้คั่นใส่ขวดด้วยครับสวยพูดกับผมเอาไปขายเถอะ <laughs> เอาละครับผม เดี๋ยวจะลองหาอีกสักหน่อยเลาะนี่ครับผมเผื่อเจอหอยโข่งสักรังเนาะ มาเจออีกรังหนึ่งครับพี่น้องรังสวยอยู่แต่น่าจะยังไม่เป็นดีครับก็ลมฝนก็เริ่มสงบไปแล้วแหละครับผมก็เลยหาต่อเลยครับผมอากาศเย็นสบายดีเลยทีนี้ เหมาะแก่การหามากเลยครับ ไม่ร้อนครับ นี่ครับน่าจะยังไม่เป็นดีครับผึ้งแต่มีหัวน้ำแล้วแหละ ไปที่เอาเลยแหละครับไม่อยากปล่อยไว้ครับผม เดี๋ยวลมควันดูครับ เอาง่ายๆครับผม เป็นอย่างน้อ แต่มีหัวน้ำจังหน่อยก็เอาแล้วครับ โอ้ผึ่งรังนี้รังใหญ่เลยนี่ จำนวนแม่เยอะครับ แต่ปล่อยไว้คือจะไม่เหลือครับผม โอ้หัวน้ำยาวไปนู่นเด้อพี่น้องเด้ ว่าธรรมดาเด้นี่ นี่ครับพี่น้องเห็นชัดๆเนาะ โอเคเลยครับ แต่รังเป็นกระดาษครับผม เอาตัดคอนครับนี่นะหรือมังคอน เอาแต่หน้ามันเนาะครับ รังไม่มีแล้วครับ ครับผม ปล่อยไว้ไม่ได้ครับหาย นี่ครับผม ได้อยู่ครับน้ำดีอยู่นะ ยาวเจื่อยเลยครับผมโอ้ น้ำเหลืองเลยครับอยู่ข้างใน ไปกันต่อครับผม กระเทินเลยวิ่งมาเอารังที่เคยเห็นไว้ครับพี่น้อง มาวันนี้มีน้ำหรือยังมาดูซิ วันนั้นยังไม่มีก็เลยไม่เอาครับ สวยขึ้นเยอะเลยครับ โอ้ ไม่พุหนีบง่ายอยู่แล้วครับ ยังไม่เมาดีครับแตกหึ่มๆเลย แต่ก็ไม่สนแล้วครับ ต่อยเป็นต่อย นี่ครับว้าวน้ำเต็มครับพี่น้องวันนี้ ดีนะที่ตัดสินใจปล่อยไว้ครับ รังอ่อนขาวสวยครับในกลาง โอ้เลยกลายเป็นผึ้งสวยไปเลยครับน้ำเต็มเปรี้ยเลยพี่น้อง สุดยอด ตัดสินใจไม่ผิดครับปล่อยไว้ โอเคครับออกกัน รอบค่ำครับ3 ลัง กลับบ้านกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น2 ลังนี่รีดน้ำครับผม ส่วนอีก2 ลังนี่เอาไว้ขายพรุ่งนี้ครับหรือไม่ก็ขายในชุมชนวันนี้แหละครับเดี๋ยวให้แฟนผมติดต่อนะครับ แต่ค่ำแล้วจะกินทันไม่รู้พี่น้องแต่2 ลังนี่จัดการก่อนเลยครับผมรีดน้ำครับ เอาละครับรีดน้ำครับผม น้ำดีมากเลยครับดูครับพี่น้อง ผึ้งไม้ครับผม โอ้ยสุดยอดน้ำหวาน รังนี้ก็ หัวน้ำยาวดีครับนี่ครับพี่น้องดูน้ำโอ้ย ขนาดไม่เต็มนะครับนี่ ถ้าเต็มจะขนาดไหน คั้นน้ำครับผม ขอใส่ถุงพลาสติกนะครับไม่มีถุงมือครับ โอ้ได้หลายอยู่พี่น้องเลย ได้ใส่ขวดใหม่เลยละ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่เดี๋ยวมาดูกันไกลๆอีกทีนึงครับ พี่น้องเติมขวดนี้ให้เต็มครับผม เหลืออยู่นิดเดียวนี่ <laughs> นิดเดียวก็เต็มแล้วครับ จอดหนึ่ง จอดโอ้โห อีกนิดนึงอะ จอดโอเคครับ เต็มแล้วครับเหลือพื้นที่อากาศไว้ด้วยครับผม นะ เต็มแล้วครับ1 ขวด เริ่มขวดไหมครับ เอาพี่น้องเริ่มขวดไหมครับ เสียงไม่ดีขออภัยด้วยครับ มืดแล้วครับ ปุ๊บ น้ำมิ้มแท้จากธรรมชาติครับเดือน 5ครับผม รังไหนเหลือขายไม่ได้ก็จะรีดน้ำไว้ครับผม รังไหนขายได้ก็จะขายเป็นรังไปนะครับ ออเดอร์เพียบเลยครับ คิวยาวเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ขวดใหม่เริ่มต้นขวดใหม่ครับ ได้ประมาณนี้แล้วครับ โอเคครับปิดฝาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ขวดนี้พรุ่งนี้ก็ส่งให้ลูกค้าแล้วครับลูกค้าโอนเงินมาให้แล้วครับผม <laughs> นะครับ โอเคครับลูกค้าท่านต่อไปก็รอขวดถัดไปนะครับนี่ขวดนี้ครับ ครับพี่น้องก็มาสรุปรายได้กันครับวันนี้ ผมขายผึ้ง ลังหนึ่งตอนเช้านะครับก็คือแฟนผมขายไป140ครับเป็นผึ้งตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ตกค้างครับผม ก็ลังหนึ่ง140ครับบวกกับที่ขายให้ครูยุหัวน้ำลูกมะพร้าวครับพี่น้อง <laughs> บวก250ครับลังนั้นขาย250ก็เป็น390ครับวันนี้ ส่วนลังเล็กลังน้อยไม่คิดราคาครับแถมให้ครูยุแล้วก็กินกันที่ร้าน คอฟฟี่บายบ้านครูยุไปแล้วนะครับผมครับ3ลังแรกรอบเช้าเนาะหมดแล้วที่นี่ อีก4ลังรอบบ่ายครับผม4ลังรอบบ่ายนี่ก็ยังไม่ได้ขายครับยังตกค้างอยู่2ลังเนาะแล้วก็รีดน้ำไป2ลังนะครับ ก็เอาไว้ขายพรุ่งนี้ครับน่าจะขายได้ครับผมครับโอเควันนี้สรุปก็คือมีรายได้390 บาทครับผมครับ ใส่กระปุกครับผม นะ โอเคครับ390 บาทครับผม ก็ฝากติดตามไปจนถึง วันที่31 มีนาคมเลยนะครับเหมือนเดิมครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมครับ แล้วก็ฝากติดตามโครงการหารายได้สายลูกทุ่งไปจนจบโครงการเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับผม อ๋อพี่น้องลืมรวมรายได้ดูครับผมครับ <laughs> 6,940 นะครับคือรายได้เดิมครับผมบวกวันนี้390ครับ เป็น 7,330 แล้วครับผม สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับวันที่22ครับ